สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ มีผลตั้งแต่วันที่ สาม ถึงวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก่อนอื่นเราขออธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาที่คุ้มครองตัวคุณนะคะ ได้โปรดชี้แนะนำทางนะคะสำหรับคำทำนายสำหรับไพ่ทุกเด็กที่ใช้ทำนายในวันนี้นะคะ ให้กับผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ ในเรื่องของการงานธุรกิจการเงินความรักและสุขภาพ ในช่วงระหว่างวันที่ สาม ถึงวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ขอพลังงานจากไพ่สองใบ ใบแรกนะคะ She was Funny Joy Within นะคะ ไพ่สื่อถึงว่าให้แสดงความเป็นตัวตนของคุณออกมานะคะ อันนี้สื่อถึงว่าถ้าเกิดเป็นในเรื่องของการแสดงความคิดเห็นหรือว่าคุณต้องการอะไรนะคะ ให้สื่อให้แสดงออกมานะคะ ในส่วนของพลังงานของไพ่อีกใบนะคะ